ปกิณณกธรรม ตอนที่แปดสิบแปด
เวลาที่ไม่สุขขณะนั้นเป็นอะไร
เวลาที่ไม่สุขเป็นทุกข์ค่ะ
และเวลาที่ไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอะไร
เวลาที่ไม่สุขเป็นทุกข์ไม่ทุกข์
เวลาที่ไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอะไร
อ๋อเพราะว่าเป็นเป็นตรงนั้น
มีไหมฮะเวลาไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยมีไหมคะ มีหรือไม่มีคะ มีค่ะคือเรื่องจริงต้องเป็นเรื่องจริงนะคะเราค่อยๆไปหาความจริงทีละเล็กทีละน้อยกว่าเราจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ นี่คือพยายามให้ทุกคนหัดคิด ชีวิตที่เราพูดกันทุกวันเลยเนี่ยค่ะเป็นธรรมะทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็อยากจะทราบว่าเวลาที่ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยต้องมีแน่นอนใช่ไหมคะ มีหรือไม่มีเวลาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ มีนะคะขณะนั้นเป็นอะไร เป็นเฉยๆก็มีจริงๆอีก เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริงๆเรากำลังจะเข้าไปหาความจริงอย่างหนึ่งซึ่งจะไม่มีการสอนที่ไหนเลย ในโรงเรียนไหนมีสอนเรื่องนี้บ้างไหมคะ
สอนในหัวข้อเฉยๆว่า
ค่ะแล้วเขาสอนเรื่องสุขเรื่องทุกข์ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ลึกลงไปขนาด
ค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระธรรมเนี่ยละเอียดมากค่ะทรงแสดงสี่สิบห้าพรรษาตั้งแต่ตรัสรู้จนกระทั่งใกล้จะปรินิพพานแล้วก็สืบทอดมาเนี่ยเป็นพระไตรปิฎกเป็นอรรถกถาเยอะแยะ แต่ว่าเราเรียนเนี่ยตลอดชีวิตไม่จบอย่าคิดว่าเพียงฟังวันนี้ แล้วเราจะเข้าใจได้แต่เราเริ่มที่จะคิดแล้วว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตเนี่ยอย่างที่คุณยุ้ยตอบเมื่อกี้นี้ว่า คือความสุข ใช่ไหมคะแต่ความสุขเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่นานเลยบังคับให้สุขได้ไหมคะ บังคับให้ทุกข์ได้ไหม บังคับให้เฉยๆได้ไหม
อ๋อไม่ได้เหรอ
เพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุที่จะให้ความรู้สึกเป็นสุขเกิดความรู้สึกเป็นสุขก็ต้องเกิดถ้าเกิดป่วยไข้ขึ้นมาที่กายเนี่ยแล้วจะไปบอกว่าไม่ให้เจ็บนะคะ
อือฮึ ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ไม่มีอะไรได้เลยสักอย่าง
ไปบนบานศาลกล่าวก็ไม่ได้เหรอคะไม่ได้ใช่ไหมผิด
หมายความว่าสิ่งใดที่เกิดแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นอย่างอื่นได้ไหม
ค่ะ
อย่างที่กายเนี่ยถ้าเกิดเจ็บปวดเนี่ยแล้วเราจะบอกเจ็บปวดว่าอย่าเจ็บ
อ๋อไม่ได้
ให้เป็นสุขเนี่ยได้ไหม
เจ็บให้มันไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาถึงคำหนึ่งนะคะซึ่งครอบจักรวาลคือคำว่าอนัตตา หมายความว่าสิ่งที่มีจริงทั้งหมดในโลกในแสนจักรวาลนอกโลกที่ไหนก็ตามแต่นะคะ เป็นสิ่งที่มีจริงแต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร นี่คือการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือตรัสรู้ว่าสิ่งที่มีจริงอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าพอพระองค์ตรัสรู้แล้วก็จะไปเปลี่ยนแปลงคนโง่ให้เป็นคนฉลาดหรือว่าความเจ็บให้กลายเป็นความสุขอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่ว่าแสดงให้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องมีเหตุมีปัจจัยมีหลายหลายอย่างที่ปรุงแต่งรวมกันทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น และสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดแล้วไม่มีสิ่งใดซึ่งยั่งยืน ทุกอย่างที่เกิดเนี่ยค่ะจะหมดไปอย่างเร็วมาก ซึ่งเราจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้คำว่าเกิด เมื่อไม่มีแล้วเกิดมีขึ้นแล้วมีขึ้นแล้วก็หมดไป เวลาที่หมดไปที่จะไม่กลับมาอีกเลยเนี่ยเราใช้คำว่าดับ เหมือนกับไฟดับเนี่ยค่ะไฟที่ดับเนี่ยจะกลับมาอีกไหม ไม่มีทางที่จะกลับมาได้อีกเลย แต่ถ้าจะมีไฟใหม่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะต้องมีเชื้อไฟอันใหม่ทำให้ไฟอันใหม่เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ดับไปแล้วก็เกิดขึ้นอีกแต่ไฟใหม่ไม่ใช่ไฟเก่า เพราะฉะนั้นทุกอย่าง ที่มีจริงๆในโลกนี้เนี่ยนะคะที่เกิดปรากฏให้รู้ว่ามีจริงเนี่ยแท้ที่จริงและดับเร็วมากเร็วจนเราไม่รู้เลยว่าขณะนี้ค่ะสภาพธรรมะกำลังเกิดดับ และทั้งหมดนี้คืออนัตตาหมายความว่าไม่ใช่ของเราไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา และก็ไม่เป็นของใครเลยทั้งสิ้น เคยได้ยินคำว่าธาตุใช่ไหมคะ พอพูดถึงธาตุเนี่ยมีใครไปเป็นเจ้าของธาตุอะไรได้บ้าง อย่างธาตุทองเนี่ยใช้ได้ไหมฮะ ธาตุเงินใช้ได้ไหมฮะแล้วก็ถ้าไปเรียนหนังสือเขาก็มีธาตุอีกหลายธาตุเลยเยอะแยะหมดและมีใครเป็นเจ้าของบ้าง ต้นไม้ใบหญ้าที่เกิดมาเนี่ยมีใครไปเป็นเจ้าของบ้าง มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะอาจารย์
ไม่มีค่ะนอกจากต้นไม้ใบหญ้านะที่ตัวที่ร่างกายของเราเนี่ยมีใครเป็นเจ้าของบ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะแล้วที่ตัวนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ที่ว่าไม่มีเจ้าของ
ไม่มีอะไรที่เราเป็นเจ้าของได้เลยทุกสิ่ง
เช่นเช่น
อืมร่างกายเรา
ค่ะ
หรือจะเป็นพ่อแม่เราหรือจะเป็นทุกๆคนที่เราเห็นทุกสิ่งที่เราเห็นไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ก็นี่ตัวเราหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราเป็นเจ้าของตัวนี้หรือเปล่า
คำว่าเจ้าของนี่หมายถึงว่าเราจะยึดติดมันได้ไปตลอดหรือเปล่าคะ
หมายความว่ามันเหมือนกับของเราอย่างตาของเราหูของเราใจของเราความรู้สึกของเราเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็ยาก ต้องยากแน่นอน ถ้าง่ายก็มีพระอรหันต์เยอะแยะมีพระโสดาบันมีอะไรมากมาย แต่ว่าที่ยากเพราะเหตุว่ากว่าจะรู้ความจริงว่าไม่มีเราเลย ที่นี่ ไม่มีใครสักคนเลย พอจะรับไหวไหมคะ ไหวไหมฮะ ไหวคือคนที่ฟังมาบ้างแล้วใช่ไหมคะแต่ที่คนฟังใหม่ๆเนี่ยจะต้องคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไง เพราะเหตุว่าสิ่งสำคัญที่สุดในโลกเนี่ยนะคะลองคิดดูว่าคืออะไรแน่เมื่อกี้คุณยุ้ยตอบว่าคือความสุข แต่ที่จริงแล้วคือชีวิต ถ้าไม่มีชีวิตเนี่ยจะมีความสุขไหม ไม่มีจะมีความทุกข์ไหมจะมีพ่อแม่พี่น้องมีตัวเราไหม ไม่มีใช่ไหมคะ เหมือนอย่างหญ้าหญ้าที่อยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แต่ว่าสำหรับ เวลาที่ เกิดมีชีวิตขึ้น เมื่อมีชีวิตก็จะมีความรู้สึก แล้วก็มีความรู้สึกว่านี่เป็นเรานั่นเป็นเขาหรือว่านี่เป็นใคร เพราะฉะนั้นที่น่าสนใจที่สุดก็คือสิ่งที่มีชีวิต เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีสิ่งที่มีชีวิตก็จะไม่มีการรู้เรื่องราวต่างๆไม่มีการเห็นไม่มีการได้ยินเลยอย่างโต๊ะเก้าอี้เนี่ยค่ะไม่มีชีวิตเพราะฉะนั้นโต๊ะเก้าอี้เนี่ยจะมีความสุขไม่ได้จะมีความทุกข์ไม่ได้จะมีความลำบากเดือดร้อนไม่ได้เลย แต่เมื่อมีชีวิต นั่นนะคะถึงจะมีการรู้ว่าคนนั้นเป็นคนสิ่งนั้นเป็นอะไรสิ่งนี้เป็นอะไรเพราะฉะนั้นเพียงแต่ก่อนที่เราจะศึกษาธรรมะเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีชีวิตและเราเข้าใจชีวิต แต่ถ้าศึกษาจริงๆแล้วเราก็ต้องมาถึงที่ละเอียดกว่านั้นอีกว่าชีวิตคืออะไร ต้องมาถึงจุดนี้ด้วยว่าชีวิตคืออะไร ขณะนี้รู้ความต่างของสิ่งที่ไม่มีชีวิตกับสิ่งที่มีชีวิตแต่ก็ต้องถามว่าชีวิตเนี่ยคืออะไร พอที่จะตอบได้ไหมคะ
อาจารย์คะชีวิตคือแบบต้องมาใช้กรรมป่ะคะ
ยังไม่ต้องพูดถึงกรรมเลย
เหรอคะอ๋อธรรมะหรือเปล่าคะ
ชีวิตคือคือคืออะไร เทียบคนตายกับคนเป็นแล้วจะค่อยๆเข้าใจชีวิต คนตายเนี่ยมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ไม่มีนะคะคนเป็นมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ต่างกันยังไงคะคนเป็นกับคนตายตรงไหนที่ต่างกัน เขาก็มีผมแล้วก็มีหูแล้วก็มีขา และต่างกันยังไง คนเป็นกับคนตายเนี่ยต่างกันยังไง ค่ะ
คนเป็นมีจิตค่ะ
ค่ะ
คนตายไม่
ค่ะเพราะฉะนั้นที่เราใช้คำว่าชีวิตเนี่ยนะคะต้องหมายความถึงสภาพที่สามารถที่จะรู้ หรือรู้สึก หรือคิด เนี่ยค่ะคือสิ่งที่มีชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มีจริง อย่างคนตายเนี่ยมีตาแต่ไม่เห็นมีหู จริงๆแล้วก็เป็นแต่เพียงรูปร่างของหูแต่ตัวจักขุประสาทะเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีชีวิตอย่างเราที่กำลังนั่งอยู่ในขณะนี้ค่ะเพราะเหตุว่ามีสภาพที่สามารถจะรู้จะเห็นจะคิดจะนึก มีจริงๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงธรรมะหมายความถึงสิ่งที่มีจริง เอาตัวเราออกหมดเลย พูดถึงแต่สิ่งที่มีจริงคือธรรมะเนี่ยจะมีธรรมะสองอย่าง ที่ต่างกันใหญ่ๆอย่างหนึ่งก็เป็นสภาพที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยแต่ว่ามีจริงๆอย่างแข็งอย่างเงี้ยค่ะ มีจริงๆหรือเปล่าคะ แข็งมีจริงถ้ามีจริงก็เป็นธรรมะชนิดหนึ่ง กลิ่นมีจริงไหมคะ มีจริงแต่กลิ่นไม่มีชีวิตแข็งก็ไม่มีชีวิตไม่สามารถจะรู้ไม่สามารถที่จะคิดได้ เพราะฉะนั้นถ้าแยกธรรมะเป็นสองประเภทใหญ่ส่วนที่มีจริงๆแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย ภาษาธรรมะเนี่ยค่ะใช้คำว่ารูปธรรม คือทุกอย่างเป็นธรรมะอยู่แล้วแต่เราเติมคำว่ารูปะหรือรูปเข้าไปหมายความถึงสภาพที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย การศึกษาธรรมะเวลานี้นะคะเหมือนกับเรากำลังศึกษาเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เราค่อยๆเข้าใจสิ่งที่เราได้ฟัง การที่เราเริ่มจะเข้าใจสิ่งที่เราได้ฟังเนี่ยคือการศึกษาชนิดหนึ่งจะโดยฟังโดยอ่านโดยคิดโดยอะไรก็ได้แต่ทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นเราอาจจะเคยคิดเรื่องราวของชีวิต เรื่องโลกเรื่องอะไรมาแล้วแต่ก็ตามขณะนี้ไม่ต้องเอาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเพราะว่าเป็นความรู้ใหม่ อีกเรื่องหนึ่งอีกศาสตร์หนึ่ง ซึ่งจะพูดถึงสิ่งที่มีจริงทั้งหมดตามการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แสดงว่าความรู้ของเขาเนี่ยยังไม่สิ้นสุด แต่เวลาที่ใช้คำว่าตรัสรู้เนี่ยหมายความว่าทรงสามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะทุกอย่างไม่เว้นเลย ตามความเป็นจริงของสภาพนั้นๆจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้อีก ไม่ว่านักวิทยาศาสตร์หรือว่าศาสตร์อื่นๆแพทย์หรืออะไรก็ตามอาจจะใช้คำที่ต่างกัน แต่ความรู้ของบรรดาหมอทั้งหลายนักจิตวิทยาทั้งหลายหรือนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยยังไม่สิ้นสุดเพราะเหตุว่าไม่ใช่การตรัสรู้ ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นใช้คำว่าตรัสรู้ เวลาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงแสดงพระธรรม มีคนอื่นตรัสรู้ตามไหมคะ ลองคิดดูค่ะ มีคนอื่นตรัสรู้ตามไหมคะ ไม่มีเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคำสอนก็เป็นโมฆะ
ใช่แปลว่าคิดได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่ค่ะตรัสรู้ไม่ใช่ขั้นคิดค่ะ ทุกคนคิดอะไรก็ได้นะคะคนนี้คิดอย่างคนโน้นคิดอย่างนักวิทยาศาสตร์ก็คิดอะไรขึ้นมาใหม่ๆเสมอ ทฤษฎีก็เปลี่ยนไปอันเก่าเป็นอย่างนี้อันใหม่ก็เปลี่ยนไปอีกก็ได้ใช่ไหมคะแต่การตรัสรู้เนี่ยเพราะประจักษ์ใช้คำว่าประจักษ์แจ้งเนี่ยคือเห็นชัดด้วยปัญญา ตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆซึ่งละเอียดมาก ซึ่งไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอีกได้เลยจึงใช้คำว่าตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อทรงตรัสรู้แล้วทรงแสดงพระธรรมแล้วให้คนอื่นเนี่ยเกิดความเข้าใจอบรมเจริญปัญญาถึงระดับที่จะรู้แจ้งอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อใช้คำว่ารู้แจ้งอย่างนั้นก็คือตรัสรู้ ซึ่งอีกคำหนึ่งใช้คำว่าอภิสมัย สมัยแปลว่าการเวลาอภิแปลว่ายิ่งใหญ่ ใหญ่ที่สุดของภพชาติเนี่ยไม่มีการใหญ่เท่ากับการที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะ อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ก่อนและก็ได้ทรงแสดงพระธรรม เพราะฉะนั้นสาวกพระอริยสงฆ์เนี่ยนะคะอย่างที่เราใช้คำว่าพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยไม่ได้หมายความถึงพระภิกษุที่บวชแต่หมายความถึงผู้ที่อบรมเจริญปัญญาจนสามารถที่จะรู้ความจริงโดยการตรัสรู้อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก่อนและได้ทรงแสดง เพราะฉะนั้นอภิสมัยนี้ยิ่งใหญ่มากคือการรู้แจ้งสภาพธรรมะที่เราใช้คำว่าอริยสัจสี่ ทำให้คนนั้นเนี่ยพ้นสภาพจากความเป็นคนธรรมดาที่เราใช้คำว่าปุถุชนคงได้ยินบ่อยๆนะคะที่เขาบอกว่าฉันเป็นปุถุชนคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องต่างกับผู้ที่เป็นพระอริยะ อริยะนี่คือผู้ที่เจริญ แต่เจริญที่นี่เจริญด้วยปัญญาเจริญด้วยความรู้เจริญด้วยความดีไม่ใช่เจริญทางด้านวัตถุ ที่เราใช้คำว่าอารยธรรมเนี่ยหมายความถึงทางด้านวัตถุ แต่ถ้าเป็นอริยะบุคคลเนี่ยคนนั้นได้อบรมจิตใจจนกระทั่งสามารถที่จะรู้แจ้งความจริง บรรลุความดีที่จะสามารถมีปัญญาประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ จึงมีทั้งพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะ พระสังฆรัตนะก็คือพระอริยะบุคคล ถ้ามีแต่พระพุทธรัตนะก็ไม่มีใครสามารถจะรู้ตามได้คำสอนก็เป็นโมฆะ ไม่ได้ช่วยใครให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเลย แต่เพราะเหตุว่าเมื่อตรัสรู้แล้วทรงประกอบด้วยพระญาณมากมายมหาศาลค่ะ สามารถที่จะรู้ว่าคนที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดเนี่ยอดีตชาติก่อนๆนานแสนนานเนี่ยเป็นอะไร เพราะฉะนั้นปัญญาระดับของชาวโลกทั้งหมดเนี่ยอย่าเปรียบกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ไม่ได้อบรมเหตุที่จะให้สมบูรณ์ถึงระดับนั้นที่จะสามารถรู้ทุกอย่าง ทั้งอดีตและก็ปัจจุบันและถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้น เพราะมีปัจจัยที่จะให้โลกกระแสของโลกเป็นยังไงของแต่ละบุคคลเป็นยังไงก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้ นี่คือถ้ายิ่งศึกษาจะยิ่งเห็นว่าเป็นความจริง แต่ว่าเราก็ต้องเริ่มจากการที่เราจะต้องค่อยๆเข้าใจว่า ธรรมะที่ทรงแสดงเนี่ยไม่ใช่จากการคิดค้นแต่จากการตรัสรู้ หมายความว่าประจักษ์แจ้งความจริงของสภาพธรรมะที่มีจริงๆตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็เข้าใจความหมายของธรรมะแล้วนะคะธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงๆแล้วก็ผู้ที่ตรัสรู้ธรรมะก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ทรงแสดงธรรมะเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจธรรมะตามที่พระองค์ได้ตรัสรู้ด้วย คือทรงตรัสรู้ว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย พระจันทร์มีใครเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ พระอาทิตย์ ดินโลกน้ำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย แม้แต่สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดเนี่ยค่ะก็เป็นธรรมะซึ่งต่างกันเป็นสองอย่าง อย่างแรกที่เรากล่าวถึงคือพูดถึงธรรมะที่ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะก่อน ว่าสิ่งที่มีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย ทางธรรมะใช้คำว่าอะไรทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พูดมาตั้งนาน จำได้ไหมคะ รูปธรรม รูปธรรม สมัยนี้คงได้ยินวิทยุกับโทรทัศน์เขาใช้คำนี้บ่อยๆใช่ไหมคะรูปธรรมแต่ภาษาไทยที่ใช้หรือคำที่ชาวโลกใช้เนี่ยค่ะเอาไปไว้ส่วนหนึ่ง ความหมายไม่เหมือนคำที่ใช้ในพระพุทธศาสนาเพราะว่าภาษาไทยเราเนี่ยใกล้ชิดกับภาษาบาลี เพราะฉะนั้นก็ใช้คำภาษาบาลีโดยที่เราไม่ได้เข้าใจความหมายนั้นจริงๆแต่ขอยืมมาใช้ผิดๆถูกๆตามความคิดของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอาผิดออกไป ให้เหลือแต่ส่วนถูกที่เราจะเข้าใจจริงๆว่าความหมายเดิมเนี่ยหมายความว่ายังไง อย่างธรรมะคือสิ่งที่มีจริงทุกอย่างแต่พอเพิ่มคำว่ารูปะหรือรูปรวมกับธรรมะคือธรรมะที่เป็นฝ่ายรูปหรือส่วนที่เป็นรูปที่เป็นรูปธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้น มีไหมคะรูปธรรม มีหรือไม่มีคะ มีที่ไหนบ้างมีรูปธรรม
อ่าก็มีอยู่ทั่วๆไปอะค่ะ
ทั่วๆไปที่ตัวมีไหมคะ
มีค่ะ
มีนอกตัวมีไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ ข้างบนนี่มีไหมคะ
มีค่ะ
มีไม่พ้นเลยถ้าเข้าใจแล้วจะรู้ว่าไม่พ้นจากธรรมะ นี่คือความรู้ แต่ก่อนไม่เคยรู้เลยค่ะต้องไปแสวงหาธรรมะที่ต่างๆพยายามไปที่โน่นบ้างไปที่นี่บ้างแต่พอเข้าใจ เข้าใจจริงๆก็รู้ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะไม่พ้นจากธรรมะเลยสิ่งที่มีจริงทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นธรรมะ นี่เราเข้าใจเรื่องรูปธรรมดีแล้วหรือว่ามีใครอยากจะซักถามเรื่องรูปธรรมบ้างคะ เข้าใจทุกคนหรือเปล่าคะ รูปธรรม รูปธรรมอยู่ในพระไตรปิฎกหรือเปล่าคะ เราจะฟังทีละคำ แล้วก็ให้เข้าใจตามไปทีละคำจะได้ไม่ลืมและไม่สับสน ที่เคยอ่านเคยฟังเคยรู้มาทั้งหมดทิ้งไปเลยหรือว่ายังไม่ต้องเอามาเกี่ยวข้องที่นี่ก็ได้ จำไว้เก็บไว้แต่กำลังฟังสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะศึกษาวิชาอะไรทั้งสิ้นอย่างในห้องเรียนเนี่ยค่ะ คนที่กำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยเรามีหน้าที่ฟังให้เข้าใจสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเท่านั้นไม่ต้องเอาสิ่งอื่นมารวม เพราะเรากำลังฟังเรื่องนั้น ถ้าเขาจะพูดเรื่องปลูกต้นไม้ค่ะเราจะไปเอาเรื่องกับข้าวในครัวขิงข่ามามาคะ เราก็ไม่ไปเอามาใช่ไหมคะเรากำลังฟังเรื่องปลูกต้นไม้เราก็ต้องฟังเรื่องต้นไม้เนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นทุกวิชาหมดไม่ว่าที่ไหนนะคะเวลาฟังก็คือหมายความว่าฟังให้เข้าใจสิ่งที่กำลังได้ยิน ถ้าจะมีการสงสัยหรือว่าอยากจะถาม ก็คือว่าถามเรื่องที่เรากำลังได้ยินได้ฟังเท่านั้นค่ะเอาแค่ที่ได้ยินได้ฟังไม่เกินเลยไปถึงที่อื่น เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะหมายความถึงสิ่งที่มีจริงทั้งหมด เป็นธาตุธาตุหรือธรรมะหมายความถึงว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย แล้วก็ไม่เป็นของใครด้วย จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งทำให้สิ่งนั้นๆเกิดขึ้น เช่นเสียง เสียงนี่เกิดจากอะไรคะเนี่ย มีที่เกิดไหมคะเสียง
มีค่ะ
อะไรคะเป็นที่เกิดของเสียง
เสียงเกิดมาจากกล่องเสียงที่อยู่ข้างในคอ
และถ้าไม่ใช่กล่องเสียงมีเสียงได้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แน่ใจเลยคะ
มีค่ะมีค่ะถ้าเกิดเราทำให้มันเกิด
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำล่ะคะยังจะมีเสียงไหม
มีค่ะแต่เสียงเป็นเสียงเป็นเสียงที่เกิดจากคนอื่นทำหรือเกิดจากสิ่งอื่นที่เกิดเกิดทำให้เกิดเสียงค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเสียงก็คือของแข็งสองอย่างกระทบกันแรงๆเนี่ยค่ะเมื่อกี้นี้ก็มีเสียงละใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดเนี่ยค่ะเขาต้องมีสิ่งที่จะทำให้เกิดซึ่งเราใช้คำว่าปัจจัย จะเกิดเองไม่ได้เลยทั้งสิ้นนี่คือการตรัสรู้ เพราะว่าโดยมากเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่เคยคิดเราเกิดมายังไง ชีวิตต่อไปเราจะเป็นยังไง ทำไมวันนี้เราคิดอย่างนี้วันก่อนเราคิดอีกอย่างหนึ่งทำไมเพื่อนเราคิดอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่เคยคิดมาเลย แต่จากการตรัสรู้เนี่ยค่ะทรงแสดงความละเอียดทุกเสี้ยววินาทีและเล็กยิ่งกว่านั้นอีกคือทุกขณะจิต เพราะฉะนั้นนี่คือการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งรู้ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย เวลาไม่รู้ก็คิดว่าเป็นสิ่งโน้นสิ่งนี้แต่พอรู้แล้วก็คือธรรมะทั้งหมด แล้วจะค่อยๆเข้าใจความละเอียดของธรรมะแต่ละอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้น ตอนนี้เข้าใจคำว่ารูปธรรมหมายความถึงสิ่งที่มีจริงๆแล้วก็ไม่สามารถจะรู้อะไรได้ สิ่งที่มีจริงมีจริงเมื่อไหร่คะ ถามให้คิดอีกสิ่งที่มีจริงเนี่ยมีจริงเมื่อไหร่
เมื่อที่มีเหตุให้ให้เกิดใช่ไหม
สิ่งที่มีจริงนะคะมีชั่วขณะที่ปรากฏ จริงในขณะที่ปรากฏเฉพาะขณะที่ปรากฏอย่างเสียงเนี่ย มีจริงเมื่อไหร่จริงเมื่อเสียงกำลังปรากฏ พอไม่มีเสียงละจะบอกว่าเสียงเมื่อกี้นี้ ดับไปแล้วขณะนี้เสียงยังไม่ปรากฏเลยมีจริงไหม ขณะที่เสียงไม่ปรากฏเนี่ยเสียงมีจริงไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะไม่ปรากฏยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทุกขณะซึ่งเหมือนกับว่าไม่เคยสูญหายไปเลยสักขณะเดียวตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย ให้ทราบว่าแท้ที่จริงและในขณะหนึ่งมีชั่วขณะที่ปรากฏ ยกตัวอย่างอย่างเสียงเนี่ยค่ะเสียงมีเมื่อปรากฏ แต่เวลาเสียงไม่ปรากฏเนี่ยจะบอกว่าเสียงมีได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตสั้นมาก เสียงที่ปรากฏหมดไปแล้วแล้วก็ปรากฏอีกแล้วก็หมดไปแล้วแล้วก็ปรากฏอีกแล้วก็หมดไปแล้ว นี่คือทุกอย่างซึ่งปรากฏสืบต่อกันเหมือนไม่มีอะไรหายไปเลย แต่ความจริงทุกอย่างที่เกิดดับทันทีเร็วมาก ถ้าไม่ศึกษาธรรมะไม่มีทางที่จะรู้ความจริง ก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะสืบต่อตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ความจริงแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างที่ยังเหลือ ที่เห็นเมื่อเช้าเนี่ยอยู่หรือเปล่าคะ เห็นตอนเช้าเช้าเห็นนั่นน่ะยังอยู่หรือเปล่า
บางอย่างก็อยู่บางอย่างก็ไม่อยู่ค่ะ
เห็นเอาเห็นค่ะไม่ใช่เอาสิ่งที่ถูกเห็นเอาเห็นเนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ อ่าไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ละเห็นเมื่อกี้นี้อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่อยู่แล้วได้ยินเมื่อกี้นี้อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่อยู่แล้วค่ะได้ยินขณะนี้อยู่หรือเปล่า
ได้ยินขนาดนี้อยู่ค่ะ
หมดแล้วค่ะ เร็วแสนเร็ว เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยอย่าคิดว่าเราจะเข้าใจได้เร็ววันเดียวฟังครั้งเดียว แต่ต้องตลอดชีวิตและจะค่อยๆเข้าใจความจริงขึ้น และความจริงนี้ไม่เปลี่ยน ถ้ามีคนบอกว่าทุกอย่างเที่ยงไม่มีอะไรสูญหายดับไปเลยเนี่ย ถูกหรือผิด ถ้าไม่รู้ก็ตอบว่าถูก ไม่เห็นอะไรหายไปเลยก็นั่งกันอยู่ที่เนี่ยตั้งนาน หลายนาทีแล้วใช่ไหมคะ แต่ผู้รู้เนี่ยค่ะจะรู้เลยว่าย่อยออกไปแล้วเนี่ยจนเล็กกว่าเสี้ยววินาทีเนี่ยทุกอย่างที่เกิดเนี่ยดับแล้วก็สืบต่อกัน แม้แต่เห็นเนี่ยขณะนี้ก็ไม่ใช่ขณะก่อน ถอยถอยไปจนกระทั่งไม่ใช่ขณะเมื่อเช้านี้ไม่ใช่ขณะเมื่อวานนี้ไม่ใช่ขณะตั้งแต่เกิดจนกระทั่งโตมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้ารู้แล้วเนี่ยค่ะจะรู้ได้ว่า มีแล้วหามีไม่ คือเกิดระดับเร็วมากทันทีไม่มีอะไรเหลือ ชีวิตตอนเด็กตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่เหลือเลย